สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของรายการ Healthy and Beauty กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะกิฟพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ร้านเรือนริมทางจังหวัดระยองค่ะ ที่นี่เขาการันตีด้วยบอกว่าอาหารที่เป็นธรรมชาติบำบัดจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้กิฟจะพาเข้าไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ เข้าไปกันด้านในเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้กิฟจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอาหารธรรมชาติบำบัดและตอนนี้นะคะกิฟก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านเรือนริมทางแล้วค่ะกับพี่ทรงทรัพย์โพไพจิตรนะคะหรือว่าพี่มาศค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่มาศคะ อาหารธรรมชาติบำบัดนี่คืออะไรคะ
คือหนึ่งเราต้องรู้ก่อนคือการกินของเราเนี่ย
อืม
มันทำให้เจ็บ และทำให้ป่วยได้ถ้าเรากินผิดหนึ่งถ้าเราเป็นธาตุของเราเนี่ยเราจะรู้ว่าธาตุของเราคือธาตุอะไรธาตุมีทั้งหมดสี่อย่างคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแต่ถ้าเรารู้เรื่องของการกินเนี่ยอาหารเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้การเป็นอยู่ในสุขภาพเนี่ยไม่เจ็บป่วย
อืม อืม
แต่ถ้าเรารู้การกินก็คือ รู้กินรู้อยู่ รู้นอนก็คือยังไงก็ไม่ป่วย
ทำไมถึงพี่มาศถึงมีแนวคิดที่จะเปิดร้านอาหารแบบธรรมชาติบำบัดคะ
สมัยก่อนเนี่ยผม ป่วยบ่อยเป็นโรคภูมิแพ้
อืม
เป็นเป็นผื่นคันแล้วก็หายใจขัดขัดอันนี้ผมได้มีโอกาสได้ไปศึกษา
อืม
เรื่องของการปฏิบัติธรรม
อืม
พอได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ศึกษาที่อาจารย์ผมคืออาจารย์สุทธิวัฒน์คำพา
อืม
เอ่อท่านอยู่ที่วัดเขาพุทธโคดมจังหวัดชลบุรีผมได้ไปเรียนสมาธิ
อืม
แล้วก็ได้ไปเข้าคอร์สเรื่องของธรรมชาติบำบัดผมก็ยังงงว่าทำธรรมชาติบำบัดนี่คืออะไร ผมก็พอไปศึกษาว่าอ๋อก็คือพืชผักสมุนไพรในครัวเรือนเรานี่เอง
อืม
เอาหลายๆอย่างที่มีอยู่ใน ใกล้ตัวเราเนี่ย
ค่ะ
เอามาเป็นองค์ประกอบเพื่อประกอบเป็นอาหาร
อืม
แล้วก็กิน เพราะโดยปัจจุบันแล้วเนี่ยเราจะใช้อาหารไกลตัวเรา
ใช่
เอามาบริโภคพอบริโภคปุ๊บ มันไม่ถูกกับไม่ถูกกับภูมิก็ทำให้เราเจ็บป่วยอาจารย์ก็สอนว่าถ้าเราป่วยก็แค่ต้มยำ
อืม
หนึ่งหม้อก็สามารถ รักษาได้แล้วต้มยำก็คือมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อ๋อ อ่า
ใบกะเพรา หอมผักชีคือพืชผักสวนครัวเท่านั้นแหละที่จะรักษาโรคได้
อ๋อก็เลยมีแนวคิด
ก็ ก็เลยมีแนวคิดพอผมมาหลังจากที่ผมไปเรียนธรรมชาติบำบัดแล้วผมกลับมาทำ ภูมิแพ้ที่ผมเคยเป็นตอนเช้าตื่นมาหายใจไม่ออก ก็หายภายในระยะเวลาแค่ประมาณสี่หรือห้าเดือนเองก็ก็ทำได้
อืม
อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยหนึ่งถ้าเรามีศรัทธาเนี่ย การศรัทธาอะไรหรือกินอะไรเนี่ยถ้าเราใส่พลังลงไปในอาหารนั้นมันก็เหมือนการปลุกเสกและทำให้อาหารนั้นมีคุณค่า รสชาติของโอชาทำให้เป็นยารักษาเราได้เป็นโอสถทิพย์
อ๋อพูดง่ายๆเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออาหารโดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยคือโดยเฉพาะผู้หญิงจะแบบทานอาหารแบบไม่เลือกเช่นพวกอาหารจังฟู้ดต่างๆ
ครับ ใช่ ถูกต้องเลยครับ
พวกเอ่อเบเกอรี่ต่างๆแต่อันนี้คือทางเลือกหนึ่งไม่ว่าจะคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็สามารถที่จะมาบำบัดโรคได้ด้วยธรรมชาติสมุนไพรไทยบ้านเรา
ใช่ครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็ภูมิภูมิที่เรามีอยู่แล้วนะฮะคืออย่างสี่ภาคนะฮะภาคใต้
อืม
ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก สังเกตนะว่า เวลาเขาจะทานอาหารเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
อืม
ภาคใต้เขาจะออกเผ็ด
ค่ะ
ภาคเหนือเขาจะออกมัน
ค่ะ
ภาคกลางเขาก็จะออกเปรี้ยวภาคตะวันออกก็จะออกหวานหน่อยเพราะภูมิ
อืม อ่าใช่เลย
ภูมิที่อยู่นั้นเป็นอย่างนั้นภาคเหนือทำไมถึงกินมันเพราะเขาหนาว
ค่ะ
ภาคใต้เขาร้อนชื้นเขาเลยต้องกินเผ็ด
อ่า ค่ะ
ภาคตะวันออกติดทะเลเขาต้องกินหวานเพื่อปรับธาตุในเรื่องของเอาน้ำตาลไปไล่เกลือออก
อืม อ๋อค่ะ
ภาคกลางทำไมถึงต้องกินเปรี้ยวเพราะว่ามันร้อนร้อนแห้งท้องจะเสียบ่อยเลยต้องกินเป็นพวกแกงส้มอะไรเงี้ยมันก็เลยจะช่วยให้อะไร
อืม อืม
นี่คือภูมิปัญญาในอยู่แต่ละท้องถิ่นในแต่ละภาค แต่ในส่วนแล้วเนี่ยโดยผมไม่ได้ว่านะก็คือ อาหารทางตะวันตกเข้ามาใส่เราเยอะนี่ผมไม่ได้โจมตีขอโทษนะ
ใช่ใช่อ่าส่วนใหญ่แล้ววัฒนธรรมส่วนใหญ่แล้วกะวัฒนธรรมต่างๆรวมไปถึงอาหารการกินด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ก็จะรับจากตะวันตกเข้ามา
ใช่ครับ
แสดงว่าต้องทานก่อนแล้วถึงจะมาเปิดร้าน
คือ
ลองทานก่อนใช่ไหมคะ
คืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ การที่จะเป็นช่างหรือการที่จะเป็นพ่อครัวเนี่ยเราต้องทำคิดว่าทำแล้ว มันได้ผลกับตัวเองเมื่อได้ผลกับตัวเองแล้ว
อืม
เราก็น่าจะบอกต่อเพื่อเป็นวิทยาทานและเพื่อเป็นประโยชน์ต่อบุคคลทั่วไปที่เขาไม่รู้
อืม
เมื่อเขารู้เขาหายเจ็บป่วย ผมก็ได้บุญในสิ่งที่ผมบอกก็คือถ้าไม่เจ็บ
อ่า ค่ะ
ก็จะไม่จน
อืม
ถ้าจนก็จะเจ็บ มันเป็นอย่างนี้คือคำมันวนอยู่แค่นี้เองสองคำ
จริงๆแล้วเป็นความรู้ใหม่นะในเรื่องของอาหารแต่ละภาคซึ่งกิฟก็ทานอาหารมาหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็อาจจะทานอาหารมาหลายๆรูปแบบมากแต่ก็เพิ่งจะทราบกันดีว่าเอ่อเพิ่งจะทราบกันว่าอาหารแต่ละภาคเนี่ยเขานิยมอะไรซึ่งเราก็รู้กันดีว่าอ่าภาคตะวันออกชอบทานหวานแต่มันก็เป็นความรู้ใหม่ว่าอ๋อหวานคือไล่เกลือจากทะเลที่เราอยู่อ่าก็เพิ่งจะทราบเหมือนกัน
ใช่ ครับ ครับ ถูกต้อง ครับเพราะว่าถ้าเกิดภาคใต้ทำไมต้องกินเผ็ดเพราะเขาร้อนชื้น
อืม
มันต้องไล่น้ำที่อยู่ในร่างกายให้ร้อนให้มันออกไปมันจะได้เบาตัว
อืม
ภาคภาคเหนือก็คือ อากาศเขาหนาว ก็ต้องเอาไขมันเข้าไปช่วยเพื่อไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ภูมิในร่างกายเนี่ยมันเสถียรออกไปมาก
ค่ะ อย่างนี้เมนูของทางร้านก็ต้องเป็นเมนูที่พี่คิดค้นขึ้นเองด้วย
คือตอนแรกเนี่ยตอนนั่งปฏิบัติธรรมอ่ะก็ได้ความคิดว่าขออนุญาตขออนุญาต เอ่ออาจารย์ผู้สมเด็จโตนะท่านชอบฉันแกงเลียงนพเก้า
อ๋อ
อันเนี้ยเมื่อผมปฏิบัติธรรมในยุคปัจจุบันเนี่ยจิ้มจุ่ม แจ่วฮ้อนมันมาแรง
ค่ะ
ผมก็เลยว่าทำไมไอเดียของเราเนี่ยเมื่อเราปฏิบัติธรรมแล้วเราน่าจะเอาสิ่งหนึ่งประการใดที่เอามารวมไปแล้วเป็นองค์ใหม่ขึ้นมาเป็นความรู้ใหม่เอามา
อ่า
ถ่ายทอดให้ได้
ค่ะ
แต่นี้ผมก็เลยคิดว่าขออนุญาตสมเด็จพระจารย์โตใช้ชื่อเป็นหม้อดินนพเก้า ก็น้ำซุปก็จะมีสมุนไพรทั้งหมดเก้าชนิด
อ๋อ โอ้
อยู่ในน้ำซุปอยู่ในน้ำซุป
อ๋อที่เรียกนพเก้าก็คือตรงตัวเลยสมุนไพรเก้าชนิด
ครับต้มน้ำซุป
มีอะไรบ้างอะคะ
ก็คือมีหลักๆอยู่แล้วสมุนไพรก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อ่า
แล้วก็ พวกก๊วยกั๊กพวก กะเพรา ฟัก
ก็คือเป็นอาหารที่เรียกได้ว่าของที่เอามารวมกัน
รวม ใช่ ครับ
ก็คือเป็นแร่ธาตุทั้งหมดทั้งสิ้น
ใช่ คือที่ขาดไม่ได้คือหลักสามก็คือเห็ดสามอย่างคือหลักหลักองค์ประกอบเพราะเห็ดจะมีโปรตีนสูง
อ่า อ่า
มีมีวิตามินสูง
ค่ะ
คือองค์หลักก็คือเนี่ยที่สุดท้ายที่นึกออกก็คือเนี่ยองค์หลักสามก็คือเห็ดสามอย่าง
เห็ดสามอย่าง
เห็ดเห็ดอะไรก็ได้ครับให้รวมกันแล้วได้สามอย่างแต่ในประโยชน์เนี่ย
อืม
ถ้าเห็ดอย่างเดียวสปอร์ของเขาเนี่ยมันก็แค่เป็นหนึ่งเดียวแต่ถ้าเกิดเห็ดต่างสายพันธุ์สามสายพันธุ์มารวมกันแล้วเนี่ยห่วงโซ่เขาจะเกี่ยวกันสามารถต้านอนุมูลอิสระได้
อืม
สามารถที่ยับยั้งเชื้อมะเร็งได้ สามารถที่จะขับพิษที่อยู่ในตับได้
อืม ค่ะ
มันหลายๆอย่างก็คือถ้าถ้าเรารู้จักกินเนี่ยเราแก้ไขในเรื่องของ เราเจ็บป่วยได้ตับเป็นเป็นตับทำให้เส้นเอ็นปวดเมื่อย
อืม อืม
ก็นี่คือไปจากตับ
ทีนี้ก็ต้องมีอาหารแนะนำเพราะว่าอาหารอย่างเช่นสมมติว่าอย่างอย่างที่กิฟทราบมาคืออาหารร้านพี่เนี่ยแน่นอนว่าธรรมชาติบำบัด
ครับ ครับ
ถ้าเกิดสมมติผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งพี่แนะนำเมนูอาหารอะไรของทางร้าน
คือประเด็นแรกเลยนะ ถ้าถ้าท่านผู้ชมเป็น มะเร็งอยู่แต่เนี้ยหนึ่ง มันมีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
อย่างแรกก็คือความคิด กับตัวเรา
อ่า
ความคิดก็คือผมให้เป็นซอฟต์แวร์ร่างกายคือเป็นฮาร์ดแวร์
ค่ะ
อันเนี้ยเมื่อความคิดทุกอย่างมันจะประมวลโลกได้ความคิดถ้าเราคิดว่าหายจากมะเร็งคุณหายไปแล้วห้าสิบ
อ๋อค่ะ
แต่เนี้ยเสร็จปุ๊บถ้าคุณมากินอาหารที่มี ประโยชน์ต่อร่างกายคุณจะหายขาดแน่นอน
อ๋อค่ะ
ก็เลยว่าการกินหนึ่ง น้ำมัน
ต้องเป็นอาหารที่ไม่มีน้ำมัน
น้ำมัน ไม่มีน้ำมันครับ
อ่า
ก็คืออย่างเนี่ยเมนูวันนี้ผมก็จะมีหม้อนึ่งปลาเก้ากับข้าวผัดเรือริมทาง ข้าวผัดของผมเนี่ยจะไม่ใช้น้ำมันเลย
ไม่ใช้น้ำมันเลย
ไม่ใส่น้ำมันครับ
ค่ะ
อาหารร้านผมเนี่ย จะไม่ใช้น้ำมัน
อืม
ยกเว้นถ้าเป็นไข่เจียวหรือไข่ทอดเนี่ยมัน มันยากมากที่จะไม่ใช้น้ำมันทอด
อ่าค่ะ
อันนี้ก็คือ ถ้าลูกค้าเขามาผมก็เป็น
ก็จะแนะนำเป็นเรื่องของอ่า
อาหาร
ต้มนพเก้าแทนซะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าแน่นอนผู้ป่วยเบาหวานมักจะแบบว่าจะต้องหมอกำกับเลยว่าจะต้องห้ามของทอดของมันอย่างนี้พี่จะแนะนำอะไรอะ
คือเราต้องรู้ก่อนครับว่า ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเนี่ยเกิดจาก ตับอ่อนไม่สามารถที่กำจัด ควบเอ้ยไม่ใช่กำจัดครับตับอ่อนไม่สามารถที่จะควบคุมน้ำตาลได้
อ่า
เมื่อควบคุมน้ำตาลไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เป็นเบาหวาน
อืม
เมื่อเป็นเบาหวานเสร็จปุ๊บแล้วจะแถมด้วยโรคไตตามมาตามมา
อืม
เหตุผลเพราะว่ากินได้ทานยาควบคุม เบาหวานแต่เนี่ยเมื่อคุมเบาหวานเสร็จไตต้องทำงานหนักเพื่อขับพิษตรงนั้นออก
อ่า
แต่ถ้าเกิดเรารู้ปุ๊บถ้าเป็นเบาหวานหนึ่งมันอยู่สี่ห้าอย่างที่อาจารย์สอนไว้
อืม
รากเตยอบเชยหญ้าหวานใบมะรุม
อืม
แล้วก็ใบมะยมสิ่งใกล้ตัวเนี่ยสามารถที่จะบำรุงตับอ่อนได้ถ้าตับอ่อนเราแข็งแรงแล้วเบาหวานก็จะหายได้
ค่ะ อ่า อ่าทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะ พูดถึงสมุนไพรไปแล้วเดี๋ยวคราวนี้เราจะไปเข้าครัวกัน
ครับ
ดูว่าเมนูแนะนำแต่ละอย่างสำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็ง
ครับ
หรือว่าเป็นเบาหวานอยู่ในขณะนี้ห้ามพลาดเลยนะคะกับเมนูอาหารธรรมชาติบำบัดช่วงหน้าค่ะ
ครับ
ค่ะกลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่สองของรายการแล้วนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่าเราจะมาดูหน้าตาของเมนูเพื่อสุขภาพกัน
อาหารใช่ครับ อาหารที่ปราศจากน้ำมัน
วันนี้ อ๋ออาหารปราศจากน้ำมันที่อย่างที่บอกไปว่าคนที่เป็นโรคมะเร็งกับตอนนี้ผู้ป่วยเบาหวานห้ามพลาด
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ เริ่มกันที่เมนูแรก
เดี๋ยวลองมาดูเอาเป็น หม้อดินนพเก้า
หม้อดินนพเก้าค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาลองครับก็จะมีน้ำซุปน้ำซุปก็คือน้ำต้มที่ใส่ฟัก ไปด้วยเพราะว่าความเย็นของฟักจะทำให้เราได้ประโยชน์ในเรื่องของ
อ่า
ในการทานได้นะก็
อ๋อ ค่ะ เทใส่ลงไปเลย
ก็
เปิดไฟ อันนี้ก็คือตั้งตั้งน้ำซุปให้ร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
โอเค พอ ตั้งน้ำซุป
ก็ ทำรู้สึกก็มันก็จะมี เอ่อเป็นสมุนไพรที่เราได้ตำไว้ก็จะมีพวก
อ๋ออันนี้เป็นสมุนไพรตามเดี๋ยวกิ๊บขอดูนิดนึงนะคะก็จะเป็นพวก
ใช่ เอ่อเป็นพวกเอ่อเอ่อเป็นเม็ดผักชี
เม็ดผักชี
แล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อ
อันนี้มีใสๆเม็ดใสๆโป๊ยกั๊ก
โป๊ยกั๊กโป๊ยกั๊ก ใส่ๆนี่ก็คือเราจะใส่เรื่องของน้ำตาลกรวดครับนิดนึงเพื่อจะดึงให้
โอ้ น้ำตาลกรวด
อ่าให้ดึงเอ่อเรื่องของอาหารที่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 เราใส่เนี่ยเกิดพลังงานได้ดีที่สุด
อืมค่ะทีนี้
แต่ไม่ต้องกลัวใส่น้ำตาลไม่ต้องกลัวเพราะมันผักเราตัดความหวานได้คนที่เป็นเบาหวานก็ทานได้เลยไม่เป็นไร
โอเคทีนี้
ก็เอานี้เอาในสายคุณกิ๊ฟช่วยให้ผมหน่อย
เริ่ม อ่า อันนี้นะคะใส่ใส่หมดเลยป่ะคะหรือใส่
ครับใส่หมดเลยครับใส่หมดเลย
อ๋อใส่หมดเลยนะคะ
ครับผม
ใส่ลงไปในน้ำซุป
ครับ
จะจะเป็นลูกมือพี่มาศนะคะ
อ่า
อ่าใส่หมดเลย
ครับ
ต้อง
นี่เราก็อันนี้เป็นซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวค่ะคุณผู้ชมใส่ลงไปเลยหมดเลยนะคะ
อ่า ครับ หมดเลยครับหมดเลยครับ
หมดเลย เนี่ยแหละจะทำกับข้าวเป็นก็วันนี้แหละ <laughs>
อันนี้คืออันนี้ก็คือสมุนไพร
อันนี้ก็คือมี
พืชผักสวนครัว ข่าใช่
มะกรูดค่ะ
ใช่
ตะไคร้
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าใส่ลงไปเลย
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ครับเดี๋ยวพอเรา
อันนี้เราคนปะคะ
พอคนได้เลยครับคนได้เลย
คนเลยนะคะ อ๋อ อันนี้คือที่เราจะ
ทานน้ำซุป
น้ำซุปอันนี้คือน้ำซุป
ใช่ ใช่ครับ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมได้แม่สีเรือนเพิ่มอีกหนึ่งคน
ก็ อันนี้คือองค์หลักของน้ำซุปก็คือมีเห็ดสามอย่างแต่เราใส่สี่อย่างวันนี้ก็มีเห็ดหูหนู
ค่ะ โอ้แถมด้วย
อ่ามีเห็ดหูหนู
มีโอ้ค่ะ
แล้วก็เห็ดฟางแล้วก็เห็ดนางฟ้าใส่ไปเลยครับ
ค่ะ นางฟ้าอาศัยเลยนะคะ
ครับผม
โอเค อืม
อืมสาเหตุสามอย่างนี้ก็จะเป็นล้างพิษ
อ่า
เดี๋ยวรอให้เดือดปุ๊บเรามาทำข้าวผัดเตอริมทางทานกันชุดหนึ่งดีกว่า
อ๋ออ่ะ ระหว่างคอยน้ำซุปเดือดแล้วก็มาทำข้าวผัดกัน
ครับ อ่าข้าวผัดนี้เราก็จะ
ค่ะ
ต้มน้ำให้เดือดเสร็จปุ๊บเราก็จะมีเครื่องปรุง
อ๋อ เหรอคะ
ก็จะมี
ต้องน้ำให้เดือดเพื่อที่จะ
อ่าเราจะใส่เครื่องปรุงชุดนี้ไปก็มีผักลวก
อ๋อเราต้องใช้น้ำด้วยเหรอคะ
ครับใช้น้ำเพราะเราต้องลวกผักก่อน
ผักก็จะอย่างที่กิฟเห็นอยู่ก็จะมีแครอท เอ่อข้าวโพดถั่วลันเตาสามอย่างค่ะ
ข้าวโพด ใช่ ครับผมแล้วก็เป็นอ่านี่เป็นมะเขือเทศ
อ๋อสูตรของพี่เขานี่คือผักทุกอย่างต้องต้มก่อนแล้วค่อยเอามาผัด
ครับแล้วก็ใช่แล้วก็หอมหอมใหญ่
หอมใหญ่เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทานที่ไหนเนี่ยเขาก็จะเหมือนปรุงคือปรุงสดๆเลยอันนี้เราต้องต้ม
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้พอคนเกือบได้เกือบสุกแล้วเนี่ย
อ่า
เราก็ใส่กุ้งเลยครับใส่กุ้ง
ใส่กุ้งเลยนะคะ
ครับใส่กุ้งเลย
หมดหมดเลยปะคะ
ครับหมดเลยครับหมดเลย
ใส่กุ้งหมดเลย
ครับ
ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ
อืม
ว้าว กุ้งนี่คือเราก็ต้องลวกก่อน
พอพอ พอเราคนให้กุ้งเกือบเริ่มแดง
อ่า
เรายกลงแล้วก็ไปใส่ในน้ำเย็นอีกอีกทีหนึ่งนี่ครับ
ลวกผักเสร็จเรียบร้อย
พอเราเสร็จได้ปุ๊บก็เราหลังจากที่ลวกผักเสร็จแล้วก็ได้อย่างนี้เสร็จเดี๋ยวตั้งพักไว้ก่อนแล้วเรามาเตรียมกระทะ
อ่า ปึ๊บ อ่า เตรียมกระทะอ่ะเดี๋ยวกิฟช่วยยกกระทะมาตั้งไฟ
ครับ ครับ
โอเค
มีเร่งไฟนิดนึงโอเคแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราให้กระทะร้อนแป๊บนึง
ค่ะก็คือเราให้กระทะร้อนระหว่างนั้นมันจะมีเครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
ก็จะมีซอสพริก
ซอสพริกอ๋ออันนี้มีสับกระเทียมใส่ลงไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เป็นซอสพริก
เพราะเราจะผัดข้าวโดยไม่ใส่น้ำมันเดี๋ยวเรารอกระทะร้อนหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวนี้เราก็ไก่ไข่ไก่ไข่ไก่ตีไข่ไก่
ไข่ไก่มาตี
ใช่ ใส่ไข่ลงไปครับ โดยไม่ไม่ใส่น้ำมันนะเราเราก็จะค่อยๆเพราะว่าเร่งแรงไม่ได้
อืม
นี้เราก็ค่อย
อ๋อทำแบบขนมเบื้อง
คือพยายาม ใช่ให้ไข่มันสุกโดยเสมอกัน นะฮะ
ว้าว นี่ถ้าเกิดสมมติว่าให้กิฟวนนี่คงแบบว่า
มันจะช้าฮะการทำอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยเพราะว่ามันจะใช้ขั้นตอนที่ว่า เหมือนการเขาเรียกว่าเหมือนการทำอะไรที่มันมันยาก
อ๋อ จำสูตรตอนนี้กิฟกำลังแอบขโมยสูตรพี่
อ๋อไม่ห่วงครับเพราะว่าของมันนี้
<laughs>
คือการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนทำได้หมดแต่เพียงแค่ว่า
อืม
ความรู้สึกที่เราทำไปกับอาหารเนี่ยมันจะได้อรรถรสหรือไม่มันอยู่ที่ผู้กระทำตรงนั้น
อืม
สูตรทุกอย่างเหมือนกันหมด ทุกอย่างทำคล้ายกันหมดแต่เพียงว่าความรู้สึกที่เราใส่ลงไป ก็จะได้ความอร่อยที่แตกต่างกัน
ฝีมือปลายจวักของแต่ละคนก็แตกต่างกันแต่ว่าคุณผู้ชมคะใครที่ชมรายการกิฟตอนนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บอกได้เลยว่า คุณได้เมนูแบบว่าเจาะลึกจริงๆ เพราะว่าพี่เขาไม่มีหวงสูตร
ใช่
คุณสามารถนำสูตรไปทำเองทานที่บ้านได้
อืม เมื่อไข่ใกล้สุกแล้วเราก็จะใส่เรื่องของ
อ่ะ
ผักที่เราลวกไว้
อ๋อที่เราลวกแล้วก่อน
ใช่ใช่อันนี้ก็พอได้แล้ว
กิฟก็กิฟถือข้าวรอ
ได้แล้วฮะก็
<laughs> คือพอเห็นแล้วหิวข้าวไงถือข้าวรอเลย
ลงไปเลยครับ
โอ้ยสีสันน่าทานมาก คือมีสีสันของทั้งผักแบบสามสีรวมไปถึงกุ้งตัวโตๆน่าทาน
ใช่ครับ
คุณผู้ชมบอกว่า
แล้วก็
เอ๊ะทำโชว์ในรายการก็จะแบบแบบนี้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมาทานที่ร้านก็แบบนี้เหมือนกันเพราะว่าวัตถุดิบวัตถุดิบที่ใช้นี่คือแบบเดียวกันกิ๊บก็ให้พี่เขาเลือกวัตถุดิบที่ทางร้านใช้จริงๆ
เหมือนกันเลยครับทุกอย่างขั้นตอนเหมือนกัน เดียวกัน เมื่อไข่สุกแล้วก็อาจจะ ค่อยๆค่อยๆใช่ใช่ใช่
อ๋อออกมาเป็นแผ่นๆอย่างนี้
เพราะการทำ
คืออย่างที่บอกไปว่าทำอาหารต้องใจเย็นๆ
ใช่ตอนเย็น
ใจเย็นๆ แต่ก็พอพอที่จะมีส่วนที่สุกบ้างแล้ว
ใช่
อันนี้เราต้อง
เสร็จปุ๊บก็ เราก็จะใส่
ใส่ ซอส
ใส่ซอสซอสที่เราเตรียมไว้
อือหือ คือซอสผสมอะไรบ้างคะเห็นมี
ก็ มีแค่ซอสพริก ธรรมดาเท่านั้นเองแล้วก็
อืม กระเทียม
กระเทียม
อืม
ไม่มีอะไรมาก
โอเค
สำคัญมากเลย ช่วงที่คนเราต้องมีความรู้สึกที่ว่าอาหารจานนี้ สามารถที่จะทำให้ คนที่ทานน่ะ ได้ประโยชน์สูงสุดในเรื่องของ ธรรมชาติที่เราบอกไป
อืมอันนี้เราก็
ก็คือพอได้ที่เสร็จปุ๊บ เราก็เอาข้าวใส่เลยครับ
อันนี้ใส่ข้าวเลยนะคะใส่หมดเลยปะคะ
ใส่ข้าวเลยครับ ใส่หมดเลยครับ
อ่ะกิ๊บใส่เลยนะคะ
ครับ ช้อนมาช้อน
อืม อ่ะช้อนตักนะคะนิดนึงใส่ข้าวลงไป เห็นแล้วก็เริ่มหิวค่ะแล้วมีส่วนช่วยแบบนี้ด้วย สักสองจานเป็นไง <laughs> สีสันน่ารับประทานมาก คุณผู้ชมคะสุกแล้วค่ะหน้าตาน่าทานมากเรียบร้อยออกมาเป็นแบบนี้โอ้โห
ได้แล้วครับ สุดท้ายสุดท้าย สุดท้ายเราก็จะใส่ใส่เอาช่วยความรู้สึกช่วยกันสองใส่จะได้ความรู้สึกว่าอร่อยที่สุดในโลก
ใช่ โอ้แน่นอนค่ะวันนี้ อร่อยที่สุดแน่ๆคุณผู้ชมอิจฉากิฟแน่ๆ
ครับ เมื่อเราได้พร้อมแล้ว
คือแบบว่าสีสันคือแบบว่ามีสีสันแบบไม่ใช่แค่สีสันเฉพาะผักแต่เป็นสีสันของข้าวกล้องด้วย
ครับ ใช่แล้วก็เป็นสีของเรื่องของธาตุไม้ธาตุไฟธาตุลมก็คือทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้ข้าวผัดเรือริมทางเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ถ้วย
ก่อนใส่ถ้วยมันต้องพิสูจน์ค่ะ
<laughs>
มันต้องพิสูจน์ว่าอร่อยจริงไหม ลองเลยค่ะจากกระทะเลยนะคะ
ครับ
แอบแอบอิจฉาแน่ๆ
<laughs>
อืม อร่อยค่ะ confirm
เดี๋ยวเราก็
นี่ตักใส่จานได้
ตักใส่เดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อนเพื่อให้
ผ่าน
ให้ได้ อรรถรส
อืม คืออัดลงถ้วยใส่ถ้วย
ครับ
เพื่อความ อร่อยและสวยงามครบสูตร
สวยงาม
หลังจากที่ได้จานนู้นแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำซุปของเราก็พร้อมแล้วด้วย
ย้ายหม้อย้ายย้ายหม้อ
อ่า พร้อมแล้วนะคะ เราจะเตรียมลงหม้อ ทีนี้ขอบอกนิดนึงว่าว่านอกจากน้ำซุปจะมีทีเด็ดแล้ว ที่นี่เขาบอกว่าน้ำจิ้มสูตรเด่นเฉพาะเลย เดี๋ยวให้กล้องดูนิดนึง เขาบอกว่าเด็ดที่น้ำจิ้มแบบนี้ค่ะ ถ้าใครที่อยากจะมาลิ้มลองน้ำจิ้มสูตรเด็ดของที่ร้านเรือริมทางนะคะ ก็มาได้ที่ร้านเรือริมทางจังหวัดระยอง เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาบอกเบอร์โทรศัพท์ติดต่ออีกทีท้ายรายการ ทีนี้ของเราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำอันนี้กันสูตรเด็ด เขาเรียกต้มอะไรนะคะพี่
หม้อดินนพเก้าครับอันนี้
หม้อดินนพเก้า สูตรเด็ดอย่างที่กิ๊บบอกไปแล้ว อยู่ที่น้ำจิ้ม
นี่ฮะก็เสร็จมาแล้วข้าวผัดเรือริมทาง
อ้ายนี่หน้าตาน่าทานมาก คือขอบอกว่าจานนี้ทานได้ประมาณสามคนนะคะ <laughs> จานใหญ่มาก โอเค หม้อเราเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาดูหม้อดินนพเก้าบ้าง ทีนี้ในในหม้อนี่นะคะก็จะมี
ก็นี่จะมีใบกะเพราเครื่องคือใบกะเพราครับ
มีใบกะเพรารองอยู่
ใช่ใช่ก็คือปรับปรับเรื่องของธาตุลมใบกะเพราปรับเรื่องธาตุลม
ใต้ใต้หม้อดิน ค่ะ อืม
สุดท้ายก่อนที่จะเทให้ลูกค้านะผมต้องนึกถึงอาจารย์ที่ได้สอนวิชานี้มาผมก็จะใส่ความรู้สึกที่ดีลงไป
คือแบบว่าทำกับข้าวมันต้องใช้จิตรวมเข้าไปอะค่ะ
ครับ เสร็จแล้วก็เราก็เทใส่หม้อได้เลยนะฮะ
เทใส่หม้อเลยโอเค
อ่า
อากิบวางข้างล่างก็ได้ค่ะจะได้สะดวกนะคะ
เอาวางข้างล่างได้
โอเค
ก็เทใส่ครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็ดนานาชนิดค่ะ รวมไปถึงพืชสมุนไพรต่างๆ เสร็จสรรพค่ะ
ได้ครับ
ทีนี้ก็เหลือแค่เราชอบทานอะไรก็จิ้มจุ่มทั่วไปธรรมดา
ครับ
ชอบทานหมูชอบทานหมึกอะไรก็แล้วแต่แต่ศูนย์รวมอยู่ที่ผักเก้าชนิดเก้าอย่างนี้อาจจะมีในเรื่องของวุ้นเส้นมาเติมแต่งอะไรก็แล้วแต่ตามสะดวกนะคะ ทีนี้เมนูหม้อ
หม้อดินนพเก้า
หม้อดินนพเก้าก็เสร็จสิ้นสำหรับใครที่อยากมาอ่ะเดี๋ยวระวังนิดนึงพี่บอกนิดนึงค่ะ
ครับได้ครับ ได้ครับ
สำหรับใครที่อยากมาโอ๊ยไม่เชื่อในสายตาตัวเองเลยอยากจะมาลองริมลองแบบกิ๊บบ้าง
ก็มาได้ครับที่ร้านเรือริมทางอยู่สายคอสองตรงข้ามหมู่บ้านกรุงไทยหลังสตาร์มาได้ถ้าเกิดมาไม่ถูกก็โทรมาที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่งผมมาดครับยินดีให้ความปรึกษาแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีต่อท่านที่มาร้านเราเพื่อสุขภาพโดยแท้ครับเรียนเชิญ
ว้า วค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่อยากจะมาริมลองนะคะพี่มาศก็ยินดีและเต็มใจให้บริการค่ะก็วันนี้นะคะกิฟต้องขอขอบคุณพี่มาศมาก
ครับ
ที่มาให้กิฟได้รู้จักเมนูเพื่อสุขภาพรวมไปถึงสูตรต่างๆที่ไม่มีการปิดเลยกักกันไว้เลยวันนี้นะคะกิฟต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับสัปดาห์หน้านะคะกิฟมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามค่ะสวัสดีค่ะ